เขาเริ่มกรีดแล้ว นะครับเพราะนั้นปัญหายางพาราบ้านเราทำได้อย่างเดียวผมกำลังชี้ให้เห็นว่าเรากำลังเดินมาในภาวะที่ลำบากละ การที่คุณจะนะครับฉีดเงินเข้าไปที่ตัว G ปีนี้นะครับก็คงประมาณสัก 7-8 แสนล้านนะครับ มันไม่ทันเพราะมันขาดไปช่วงหนึ่งเหมือนกับมันขาดออกซิเจนไปปีนึงจากที่เป็นปัญหาทางด้านการเมือง นะครับ ปีหน้า GDP ที่จะโตเนี่ยก็โตแบบเป็นไงครับ อ่อนแอมากๆนะครับ ถ้าจะปั่นหุ้นไปเนี่ยก็ไม่รู้จะปั่นไปขายใคร เพราะรายย่อยไม่มีเงินถูกไหมครับ รายย่อยเดี๋ยวไปติดไดเมทติดอะไรกันหมดข้างบนแล้ว <laughs> ตายกันหมดแล้วไม่มีตังค์ซื้อละนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่คือปัญหาของเรานะครับ GDP ปีหน้าเอาเราโตแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าต้อง select ดีๆว่า กลุ่มไหนที่จะได้เงิน คือ GDP ของตัวบริษัทเนี่ย นะครับ GDP ของบริษัทของหรือว่าของประเทศเนี่ยมันก็คือ net cash flow เนี่ยมันคืออันเนี้ยมันคืออันเดียวกันนะคือ net cash flow บริษัทนั้นไม่กำไรไม่เป็นไรแต่ net cash flow เป็นบวกเนี่ยบริษัทอยู่ได้ ถูกไหมครับประเทศก็อยู่ได้ถ้า net cash flow ของเราคือดุลชำระเงินเป็นบวกนะครับถ้าดุลชำระเงินอันนั้นเนี่ยมาจากดุลบัญชีเดินสะพัดด้วย นะครับคือ current account ด้วยอันนี้ยิ่งโอเคใหญ่เลยยิ่งดีนะครับแต่ถ้าดุลบัญชีดุลชำระเงินนะครับมาจากอะไรครับการกู้หนี้ยืมสินนะครับไปออกตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ย เขาเนี่ยจะซ้ำรอยเดิมของปี 40 นะครับซึ่งผมคิดว่าไม่ซ้ำเพราะเรามีทุนสำรองเยอะ เยอะเกินไปด้วยนะครับ แต่ทุนสำรองเนี่ยมันก็จะต้องถูกกินไปทุกปีปีละ 20,000 ล้าน 20,000 ล้าน 20,000 ล้านถ้าเราไม่สร้างนวัตกรรมใหม่ นะครับวันนี้เรื่องที่น่าตกใจ เชื่อไหมครับ ว่าคนที่จบ ในมหาลัย5 ล้านคน ตอนนี้นะครับก็คือเรียนมาผิดทางหมดเลยก็คือไม่มีงานทำ ในขณะที่เราประกาศอะไรครับอัตราการว่างงานของเราต่ำ ครับแต่ความเป็นจริงก็คือ เราส่งเสริมเรื่องของการศึกษาผิดทางทำให้เด็กขณะนี้นะครับว่างงานแฝงอยู่5 ล้านคนนะครับ ที่จบมหาลัยนะครับ เราต้องการคนภาคไหนครับแค่ อะไรครับ แค่ช่าง แค่นั้นเองนะครับคนที่เรียนจบนะครับ วิทยาลัยที่มาบตาพุธวิทยาลัยปิโตรเคมีเงินเดือน 48,000 นะ แต่ไม่มีใครไปเรียน นะครับเพราะฉันต้องการจบปริญญาตรีไงเป็นเจ้าคนนายคนอันนี้ผิดทางหมดเลยนะครับเราจะแก้ให้ผิดทางอย่างนี้ได้ยังไงนะครับมันเกี่ยวข้องกับ GDP นะครับสิงคโปร์ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่คนที่มีคุณภาพ นะครับวันนี้ถามว่าประเทศเรานะครับถ้าจะเอา GDP กลับมาสิ่งแรกที่ควรทำคืออะไรครับเปลี่ยนภาษากลางเป็นภาษาอังกฤษก่อน ยังมีภาษาไทยวันละคำอยู่ มันช้าแล้วนะครับสิงคโปร์ใช้เวลา6ปีจากการที่ประกาศนะครับไทยต้องเป็นไทยลิสต์แล้วเพราะภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางของอาเซียน วันนี้เราทำอะไรตรงนี้ไหมครับเรายังยึดติดกับความเป็นไทย ซึ่งมันขัดแย้งทั้งหมดนึกออกไหมครับ ว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางของอาเซียน แต่คุณไม่ได้สนับสนุนเรื่องที่จะเปลี่ยนภาษากลางของรัฐบาลต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วถามว่าทำไมฮะ เพราะคนที่อยู่ภาคราชการส่วนใหญ่หรือรวมทั้งผมด้วยอยู่ในภาคเอกชนนะครับใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้ผมสรุปเลย ถามว่าเรียนจบไหมจบ นะครับ ผมจบ มหาลัยนะครับภาษาอังกฤษผมก็เกรด A ตลอดผมก็จบ AUA ด้วยแต่วันนี้ให้ผมไปฟังฝรั่งพูดไปคุยฝรั่งผมก็คุยไม่ได้ ถ้าคุยเล่น Good morning how are you เลยนะครับ This is a book อะไรเงี้ยนะครับอันนี้สบายพูดได้นะฮะแต่ถ้าพูดเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะเพราะมันไม่เคยใช้อยู่แบงค์เทพใช้กับใครฮะ อยู่แบงค์ชาติใช้กับใครครับ มาอยู่ผมอยู่โบรกเกอร์ไปใช้ภาษาอังกฤษกับใครครับออก research เป็นภาษาอังกฤษมีใครอ่านไหมครับ รัฐต้องเริ่มทำก่อน อันนี้ต้องเริ่มเลยคือต้องตัดความเป็นไทยออกเพราะเราเป็นอาเซียนที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษประเทศไทยที่จะถอยลงไปเพราะเรื่องภาษานะครับ เรื่องที่คิดว่าภาษาเนี่ยทำให้มีความเป็นไทยเกิดขึ้น ผมกำลังบอกว่าภาษาไทยจะทำให้เราสิ้นชาติ ถ้าเรายังคิดแบบนี้อยู่ อาจจะมีบางคนนั่งอยู่แล้วโกรธผมนะ แต่ผมกำลังพูดความจริงอยู่นะครับ เราเห็นปัญหาไหมฮะว่า GDP ปีหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่คนทำยังไม่ทำเลย นะครับพวกนี้ไปประกาศได้ไหมภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง ที่เป็นภาษาทางการภาษาที่สองก่อนเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้น ค่อยลดภาษาไทยไปเป็น Thailish นึกออกไหมฮะ เหมือนสิงคโปร์ list Singlish นะครับ ผมถามว่าจำเป็นต้องทำไหมฮะ จำเป็นมากไหมครับ มากนะครับ คุณสามารถ search เข้าไปใน Google ที่เป็นภาษาอังกฤษความรู้เต็มไปหมดเลย ถ้าไม่เริ่มวันนี้ถามว่าจะเริ่มวันไหน ลูกจ้างที่บ้านผมที่ระยองนะครับปลูกแบกปุ๋ยนะครับเขมรนะครับ speak English แบบคล่องปรือเลย มันพูดภาษาอังกฤษคล่องเลย นะครับ ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีมากเลย อันนี้เขมรนะครับ ดูต่อนะครับ ผมมาที่เศรษฐกิจไทยแล้วเนี่ย ผมพูดไปรวมๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูหลักฐานแค่นั้นเอง แล้วคงมีเวลาพอนะครับเราเลิก5 โมงนะฮะก็คงพอที่จะได้กลับไปว่ากลับไปซื้อหุ้นอะไรถูกไหมครับ <laughs> แต่หลักเนี่ยที่ผมพูดมาแต่ต้นเนี่ย คุณเริ่มรู้แล้วว่าจริง ๆ เราต้องเริ่มวิเคราะห์หุ้นจากปัจจัยพื้นฐาน แต่เมื่อพื้นฐานมันบอกว่าไม่ใช่ เราก็ต้องอยู่ในตลาดหุ้นใช่ไหมครับ เราก็เริ่มไล่ลงมาแล้วว่างั้น fund flow นะครับ เพราะถ้า fund flow ไม่ได้อีก เหลือ technical แล้ว นะครับคือเล่นกันลองแดงลองแดงเลยนะครับ ปั่นกันแล้วนะครับ ปั่นหุ้นกันแล้วนะครับ อินโดนีเซียอันนี้ก็เป็นที่สรุปอังกฤษชะลอตัวจีนชะลอตัวเยอรมันญี่ปุ่นทรงตัวนะครับ แสดงว่าปีหน้าของโลกนะครับ อันนี้เป็น World GDP นะครับ เราสามารถไป search พวกนี้ได้ในเว็บไซต์ IMF นะครับ เรากำลังสอนให้คุณวิเคราะห์อยู่นะครับ โดยเรากำลังบอกว่าเราข้อมูลเราใช้แบบนี้แล้วเราก็วิเคราะห์นะครับ เราไม่ต้องไปคิดเรื่องของการลงทุนนะครับ หรือการเล่นทุนอะไรมากมาย เนื่องจากทฤษฎีที่ผมสอนวันนี้พอแล้วนะครับ รู้เท่าที่ผมรู้เนี่ย นะครับ แต่สิ่งที่ต้องรู้มากๆคือเรื่อง macro economic เนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงแตกต่างกับนักวิเคราะห์เทคนิคคนอื่น เพราะเขาไม่เคยอยู่แบงก์ชาติ เขาไม่เคยเป็น fund manager เขาไม่เคยเป็น hedge fund นึกออกไหมครับ เขาไม่รู้ภาพใหญ่ของโลกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็วิเคราะห์แบบ local เป็นพื้นๆนะครับ แต่สิ่งที่มันได้ให้ผมพูดเทคนิคเรื่องทองคำทุกอย่างที่ถูกต้องเนี่ย เนื่องจาก เป็นคนที่ทำ ผมบอกเลยนะครับว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นคนปล่อยข่าวนะฮะ ผมไม่รู้ว่าอิสราเอลที่ยิงฮามาสเนี่ยนะครับ เป็นการยิงเข้าไป แล้วทำให้หุ้นขึ้น หรือว่าเขาต้องการให้หุ้นขึ้น แล้วเขาจึงเอาระเบิดไปถล่มฮามาสนะครับ ไม่รู้อะไรคือเหตุอะไรคือผลนะครับ นี่เรื่องของโลกนะครับเรื่องของผลประโยชน์ของพวกนี้สามารถที่จะฆ่าคนก็ได้นะ ตัวที่ร้ายสุดนะครับ ใครเป็นบ่อนใหญ่สุดคุณรู้ไหมฮะ Federal Reserve ฮะเป็นตัวเจ้าของบ่อนที่ใหญ่ที่สุดคุณมาในนี้แล้วคุณพยายามเรียนรู้เรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเพราะผม ก็บางทีข่าวปล่อยออกไปนะครับ แล้วข่าวมันก็วนกลับมาใหม่แล้วตกลงข่าวนี้มันจริงหรือเปล่าวะ <laughs> งงกันนะครับเราจะงงเลยนะ เรางงเองนะครับเหมือนกับที่เขาปล่อยข่าวกันตอนนี้นะครับหุ้นตัวนู้นจะทำแบบนู้นแบบนี้เหมือนกันเลยนะระดับโลกก็ทำทั้งหมดเลยนะครับ เป็นมายาทั้งหมดนะครับ มันเป็นคาสิโน ยอมรับไหมครับ คุณต้องยอมรับก่อนนะครับว่าตลาดหุ้นขนาดนี้ทั้งถ้าดาวโจนส์ด้วยก็เป็นคาสิโน ตอนที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ที่ 7,000 อ่ะมันเป็น investment พอมันอยู่ที่หมื่น 13,000 14,000 มันเป็น speculator แต่วันนี้รวมทั้งตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเป็น คาสิโน economy มันคิดมันเป็นบ่อนสังเกตมันคล้ายๆบ่อนไหมฮะ นะครับใครยังคิดลงทุนอยู่อะเอาไปเถอะนะครับ สุดท้ายผมถามว่าถ้าเซ็ตมันลงไป 1,200 แบงก์เทพ200มันลงไหมฮะ ลงทุกตัวเลยเห็นไหมครับ มาถึงตรงนี้ได้อะไรเยอะไหมครับได้ความรู้เกี่ยวกับหุ้นเยอะไหมครับบางคนอาจจะขัดแย้งอยู่นะครับ ฟังต่อไปนะครับ GDP ของไทยนะครับก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับก็ปีหน้าเราโตนะครับโตประมาณ 4% นะครับ ต่อไปนะครับพวกนี้ก็เป็นหลักฐานในการที่จะบอกนะครับว่าที่จะยืนยันนะครับว่า GDP ของโลกโตแค่นั้นเองสรุปว่าฟังมาทั้งหมด โลกปีหน้ามีเงินเพิ่มขึ้นโอเคผมสรุปแค่นี้ เพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์ GDP ของโลกก็คือวิเคราะห์เชิงปัจจัยพื้นฐานก็คือให้สรุปให้ได้ว่าปีนี้ เงินฟันโฟของโลกมันมีไหมคือถ้า GDP มันโต นะครับและมีอัตราการขยายตัวที่เพิ่มขึ้นอันนี้แสดงว่าเงินมันโตมามากถูกไหมครับแต่ถ้ามันโตเท่าเดิมก็คือเงินมันก็โตมาจากเท่าเดิมนะครับอันนั้นเป็นเงินอันที่หนึ่งในระบบเศรษฐกิจนะครับ ที่เป็นมากัน100 ปี200 ปีแต่ขณะนี้ เนื่องจากว่าระบบเศรษฐกิจของโลกมันเปลี่ยนไปละเดิมมันเป็นเกษตร มันเปลี่ยนมาเป็นอุตสาหกรรม ตอนนี้นวัตกรรม นะครับทั้งหมดเนี่ยคือคนเนี่ยจริงๆแล้วตกงาน วันนี้ robot ทำงาน คนเป็นแค่ เครื่องมือใช้เงินจาก robot ที่มันทำ จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ตกงาน ถูกไหมครับเราไม่ได้ทำงานคอมพิวเตอร์มันทำงานแทนเรา ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเวลาเก็บเงินแม่ค้าเก็บเงินก็คิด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 ใช้สมองคิดเดี๋ยวนี้เครื่องคิดเลขกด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 เห็นไหมครับคือเทคโนโลยีมันทำงานเทคโนโลยีขนาดนี้มันไปถึงขนาดที่ทำให้อาหารของโลกไม่ขาดแคลน นะครับที่อยู่อาศัยคุณจะเอาคอนโดเท่าไหร่กี่หลังนะเดี๋ยวสร้างให้แป๊บแป๊บเสร็จหมดเลยนะครับ มันมาจากไงครับ เงินพอมันเกิดมาแล้วมันก็จะไปเก็บอยู่กับคนหนึ่งมันไม่ออกมาใช้นะครับมันก็จะไปเก็บอยู่กับคนรวยคนรวยคนรวยหมดเลยนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าเงิน 90% มันอยู่ที่คน 10% นะครับแล้วเงิน 10% มันอยู่ที่คน 90% คุณอยากจะเป็นคน 10% หรือ 90 ครับ ใช่ไหมครับระบบมันจะ จัดการคุณเอง นะครับ ถ้าคุณอยากรวยจากการลงทุนในตลาดหุ้นคุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องการลงทุนให้ถูกต้อง นะครับ อย่าไปเพ้อฝันกับสิ่งที่เรียนมานะครับ มหาลัยที่ดีที่สุดก็คือ Set Index นะครับอย่าคิดว่าคุณเรียนจบไปแล้วนะครับใครไม่เคยเรียนเลยแล้วไปลงทุนแล้วจะชนะไม่ใช่มหาลัยที่ดีที่สุดก็คือตลาดหุ้นนะครับการที่คุณเรียนหรือว่าใครไม่เคยเล่นหุ้นเลยวันนี้มาฟังเสร็จแล้วเข้ามาในตลาดหุ้นก็คือคุณเริ่มนับหนึ่งในมหาลัยของการลงทุนนะครับ ใน Set Index นะครับ เป็นมหาลัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่อเมริกาไม่มีหุ้นแบบนี้ <laughs> คนอเมริกันงงนะครับ penny stock คนที่จะเล่น penny stock ที่อเมริกาต้องมีใบอนุญาต บ้านเราเป็นไงครับ เต็มที่นะครับทางการก็คือโฆษณาส่งเสริม จะ ยิ่งจะมันก็ยิ่งขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวจะประชุมกันวันที่19ใช่ไหมครับ ว่าเขาปั่นกันมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี่เพิ่งเร็วไหมฮะ ปึ้งลงโดนด่าอีกนะครับ ตัวที่2เราอย่าลืมว่า GDP ที่มันโตอีกตัวหนึ่ง C consumption ถูกไหมครับเราดู3ตัวคือการลงทุนภาคเอกชน การลงทุนอะไรนะครับ จากการส่งออกใน export ตัวที่3ก็คือเรื่องของ G government ใช่ไหมครับ แต่ในช่วง2ปีที่ผ่าน 3-4 ปีที่ผ่านมามันมีประเทศหนึ่งคืออเมริกามันทำ QE QE คืออะไร ง่ายๆก็คือการที่ รัฐบาล ออกพันธบัตร นะครับโดยให้ธนาคารกลางเป็นคนออกเพื่อไม่นับเป็นหนี้สาธารณะ ผมสรุปแค่นี้ ชัดไหมครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเคยออกพันธบัตร1อันจำได้ไหมครับตอนที่เราเกิดวิกฤตปี 41 เพื่อไปเคลียร์หนี้ของสถาบันการเงิน 1.4 ล้านล้าน ส่วนนี้ยังอยู่ในส่วนความรับผิดชอบของธนาคารแห่งประเทศไทยทำไมไม่โอนมาที่รัฐครับถ้าโอนมาที่รัฐเมื่อไหร่จะนับเป็นหนี้สาธารณะ นะครับเพราะนั้นอเมริกาก็ใช้วิธีการ QE โดยให้อะไรครับธนาคารกลางเป็นคนออกพันธบัตร นะครับผมถามว่ามันไปซื้อพันธบัตรระยะสั้นระยะกลางมันเอาอะไรไปจ่ายมันก็ตังไปจ่ายถูกไหมครับสรุปว่ามันก็พิมพ์เงินโดยที่ไม่มี ทุนสำรองระหว่างประเทศ เหมือนกับรัฐบาลออกพันธบัตรรัฐบาลไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็จ่ายไม่ได้ถูกไหมครับ ติด ceiling แล้วทำไงต่อก็ให้ธนาคารกลางเป็นคน ทำแทนนะครับก็เป็นหนี้อยู่ Federal Reserve แต่ธนาคารกลาง Federal Reserve ของอเมริกาต่างนิดหนึ่ง ไม่ได้เป็นรัฐนะ Federal Reserve ถือหุ้นโดยเอกชน ตลกไปใหญ่ไหมครับ Goldman Sachs ธนาคารกลางอังกฤษ นะครับ ตลกไปใหญ่เลยแสดงว่ายิวถืออยู่หมดเลย นะครับ อยู่ในกำมือของยิวทั้งหมดตอนนี้นะครับ เพราะนั้น QE เงินที่ออกมาผมถามว่าถ้ารัฐบาลเอาเงินมาแจกพวกคุณ วันนี้เลยแจกคนละ 20,000 แจกเป็นคูปองไปซื้อสินค้า GDP โตตัว C consumption โตไหมครับ โตถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ GDP ของโลกที่มันโตอเมริกาทำแบบนี้มานานแล้วเอาเงินไปจ่ายคนของตัวเองนะครับตกงานก็ไปรับเงินสวัสดิการถูกไหมครับตัวเองก็พิมพ์พันธบัตรไปเรื่อยๆนะครับ ถูกไหมครับแล้วก็ให้เราปลูกข้าวมังคุดกับส่งมาให้มันไปมันก็กินกินมันก็พิมพ์ดอลลาร์มาให้เราเราก็เอาไปนะครับเราก็อยากรวยแล้วก็ขายที่ของเราให้อาหรับไปแล้วก็เอาอะไรกูอยากได้เงิน นะครับเอาเงินมาก็ไปใช้ใช้แป๊บเดียวก็หมดหมดไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ไปอยู่ข้างถนน <laughs> ก็เป็นอยู่แบบนี้นะครับ ไม่เกิดเพราะว่าเราอย่าลืมว่า ผมถามนิดนึงครับว่าคุณมีปัญหาไหมครับว่าถ้าคุณไม่มีเงินน่ะแต่คุณอยู่ที่บ้านคุณมีข้าวกินน่ะ คุณมีบ้านนอนน่ะ ถูกไหมครับไม่มีปัญหานะครับ คือโลกใบนี้มันจะเกิดปัญหาต่อเมื่อ อาหารมันขาดแคลน ตราบใดถ้าระบบมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ผมถามว่าเสียหายอะไรนะครับ ที่คุณไม่มีเงินน่ะผมก็เงินไปให้คุณแล้วบอกคุณไปซื้อข้าวกินเนี่ยชาวนาจะได้ปลูกข้าว ผิดตรงไหนอะ ใช่ไหมครับ มันไม่ผิดไงเพราะว่าอะไร แต่ถ้าชาวนาไม่ปลูกข้าวเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะมันจะไม่มีข้าวกินเนี่ย มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับแต่ขนาดนี้ระบบของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับของอเมริกามันเนี่ยนะครับ ถามว่าผมทำไมถึงบอกผมยินดีนะที่อเมริกาเขาพิมพ์เงินแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นต้นตำรับของเทคโนโลยีในการผลิตอาหารทั้งหมด นะครับ ต่อไปมันจะขาดมันจะมีอันตรายกับมนุษย์หรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง วันหนึ่งที่คุณหลงอยู่ในป่าแล้วไม่มีอะไรกิน นะครับเราเคยเห็นข่าวไหมครับเครื่องบินตก นะครับที่ขั้วโลกสุดท้ายคือคนกินเนื้อคนเห็นไหมครับคนมันต้องอยู่รอดเนี่ย ใช่ไหมครับ GDP เงินมาจากไหนอีกฟันโฟเงินมาจากอะไร QE ญี่ปุ่นเพิ่งฉีดเข้าไปหยกๆเลย ถูกไหมครับ ยูโรเนี่ยนะครับยุโรปถ้าปล่อยไปแบบนี้ก็จะเกิดการปล้นแล้ว คุณไปเดินไปเที่ยวในอิตาลีคุณอาจจะโดนวิ่งกระเป๋าแล้วเพราะคนมันไม่มีเงินเนี่ย ถูกไหมครับไม่มีอาชีพที่จะทำงานก็ไม่มีในยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ย ยุโรปเนี่ยจะต้องฉีด QE เข้าไปอีกแล้วก็ช้าไม่ได้จะต้องทำภายในปีนี้หรือต้นปีหน้า แสดงว่าฟันโฟ ก็จะมีมาอีกหนึ่งก้อนก้อนแรกจากญี่ปุ่นนะครับ ก้อนที่สองจากไหนครับจาก EU ก้อนที่สามนะครับจากจีนฮะจีนฉีดเข้าไปแล้ว นะครับ แต่ตอนจีนฉีดไม่บอกใครนะครับจีนฉีดเข้าไปเนี่ยก็คือ 1.2 ล้าน 1.2 แสนล้านดอลลาร์นะครับ วิ